กูไม่หล่อให้เหี่ยวทำเธอเตี๋ยวได้ What the fuck is your mom?
มึงเอาภาษาไทยมึงเอาภาษาไทยไปไหน
ดับแล้ว
ใครใครบอกคิดถึงกันในทวิตอะ
มันดับ
เออ จริง กูคิดถึงเหมือนกันดีกว่ากูไปมา
มันดับอะ
ไอ
เกลียด
คนจีนสองคนนั้นวะ
เกลียดอะไรมันดับ
อะไรนะอิงเฉินกับมู่เฟยอะ
เกลียดไรดับ
เออดันเต้มึงไม่มีเบอร์มึงเลยอ่ะมึงไม่ให้เบอร์กูอะมึงให้แต่เบอร์สาวอ่ะมึงให้แต่สาวอ่ะ
อืม เออดันเต้ให้แต่สาวอะ
ยาว เออจริงเฮียทำตัวมึง
ตาฉันดับไปแล้วรอบนึง
ป่วยละ
ดันเต้ไปอาบน้ำเถอะ
ว้าว
ฉันขอละ
เอาเบอร์กูเบอร์กู
อืม
อืม
870256
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
87025
อุ้ยช้า
870256
78
8
ฮะ
8 0
870256
2 5 6
870
เสียงเข้าปะ
256 665
เออ
เสียงเพลงไม่เข้าเนาะ
เออไปละไปละ
ทำไมกูตีมึงไม่ได้กูตีทุกคนไม่ได้
จะพยายาม จะพยายามไม่ให้ไรดับ
ก็ ไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
พยายามไม่ให้ไรดับ
อ๋อ กูปิดพาร์ตี้เข้าวะนี่หว่า
ไม่ได้ไลฟ์มา2 วัน ไลฟ์แป๊บๆเราก็หยุด
ก็เปิดฟิกล่า
เพื่อนมีสบู่
มันดับ
ไว้เปล่าวะ
มีสบู่ไหมเพื่อนพี่มีสบู่ไหมเพื่อน
อ่
ซื้อเองดิ
ไม่มี
ไม่ใช่เหรอ
าฉันไม่รู้ที่เปิดฟิกูล่าไว้หรือเปล่าฉันไม่มั่นใจ
กูยอมปิดฟิกหนึ่งวัน
อืม ไลฟ์ดับ
อ่าใช่กูปิด
ปิดฟิกหนึ่งวันเพื่อเห็น ฉันเป็นมัทฉะ
เฮีย
เพื่อให้กูไม่รั่ว
กูเป็นตัวเฮีย
ฮะ
ทำไมฉันเห็นวิลเลียมปกตินะถึงฉันจะเปิดฟิกก็ตาม
วิลเลียมก็เป็นปกติ
อ๋อไม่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 ฉันลืมไปว่าเปิดกดอะไรไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นไปอ่ะลืมตัวลืมตัว
อ่า
ไม่มีสบู่อาบน้ำเพื่อน
ไปซื้อสิ
โอ้ยขนาดมึงไม่มีตังค์ซื้อสบู่เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไป
ซื้อที่ไหนอะ
มึงลืมเหรอ
ก็มี
ก็มึงไม่
ไม่มีตังค์ซื้อสบู่เสียเต้เสียเต้ไม่มีตังค์ซื้อมีเงินเป็นล้าน
<coughs> เออเหี้ยมีตังค์เป็นล้านไม่มาเปย์สาว
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่
ไม่เอาไปซื้อสบู่
ตังค์หมดแล้วเพื่อน
ว่าสภาไม่ใช่ว่าสภาบอกว่าห้ามอาบน้ำในที่สาธารณะของโรงเรียนเหรอ
เออ ออกมา
กูไม่สน
ไปอาบห้องน้ำ
โอเคครับทุกคนครับคุณต้องเป่าแล้วครับ2,000 ดอลลาร์นะฮะจ่ายหรือโอนมาก็ได้นะครับคุณเต้ยฮะอย่าลืมจ่ายมาเลยนะฮะ
ไรดับอะ
<laughs>
ไรดับแบบพุบพุบพุบพับอะเมื่อกี้
ฉันคิดถึงไทม์โซน
ใครวะ
ไทม์โซนก็ยังไม่มา
ฉันคิดถึงไทม์โซ
ตามตัวคือ
น
เมื่อไหร่ไทม์โซนจะกลับมา
ใครวะ
ไอเด็กบ้านเซเลสอะแว่นๆที่ไอเต้เคยชอบ
ใครวะ
อืม
อ๋อไอ้ติ๊เตี้ยนะ
เอาปลุกอะไรกัน
แต่ว่าพี่สาวคนสวยของฉัน
เออไข่เตี้ยนะพูดใหม่ให้พูดพูดผิดพูดใหม่ไข่เตี้ย
อ่าไฮมสโตน
ไม่กูเตี้ยกว่าไทม์โซนอีกนะ
แต่มึงก็เตี้ยกว่ากูเอ้ย
ไปกัน
มึงเตี้ยกว่ากูเออถูกละ
อืม
เตี้ยกว่าไทำโซนหี
22 ถูกวะ
วาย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 ไม่กินนมเองวายวายวาย
ต้องส่งไลน์มาก่อน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมมีส่วนหนึ่งให้คุณลองชิมครับนี่ครับ
ความพยายามที่จะทำให้ไม่ไลฟ์ดับ
อันนี้เราทำมาในสูตรใหม่ของทางร้านเราครับ เราจับ
อิ่มอ่ะ
อืม
ไม่ได้
เรา วันนี้ครับผมขออธิบายผสมส่วนผสมกันนะครับก่อนกินนะครับ
จับลิง
เออแบบอันนี้อ้าวเฮียดิเฮ้ย
หมุนตาม ตามเอง
พี่อย่าเพิ่งกินพี่อย่าเพิ่งกินพี่ฟังก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ส่วนผสมของเราอย่างแรกนะครับ เราใช้ปลาการ์ตูนนะครับ ตัวผู้ครับ
ยังไงนะ
ตัวผู้ที่มันจะกลายเป็นตัวเมียครับตัวเมียมาตายก่อนครับแล้วก็จับมันมาพอดีครับ
ผิด
ส่วนผสมนั้นคือปลาแซลมอน
รู้แล้วแกอะไร
แล้วก็
อย่าดับนะ
ปลาการ์ตูนอีกสองตัวนะครับ
อย่าดับนะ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 
ลูกค่อนลูกเลยครับค่อนลูกเลย แล้วก็มีเนื้อปลาลงมาจะเสร็จแล้วครับด้วยนะครับ
มอรี่เอาจ้า
อืมบอกเลยครับ คุณกินแล้วคุณจะดีดแน่นอนครับ เชื่อผมสิครับ
เดี๋ยวไป
ซ้ายตาซ้ายตาซ้ายฝั่งไหน อืม ตาซ้ายฝั่งนี้ตาฝั่งข้างสีแดง สีแดงหันไปทางซ้ายแรงเกิน
อ๋อครับผมลืมบอกไปนะว่าใครที่กินเข้าไปแล้วเขาจะสลบสักหนึ่งวัน แล้วเขาจะกลายเป็น
สุดสุด
ว่าไงครับคนสวยเห็นมาคนเดียว
คนตัวเตี้ยกว่าเดิมครับ
กินแล้วเตี้ยกว่าเดิมอะนะ
นี่
ไม่เห็นกูปิด
อะไรวะ
ลูกกู
ฟิกอยู่ถ้ากู
สัตว์เลี้ยงกูสัตว์เลี้ยงกู
ถ้ากู
อะไรวะ
ถ้ากูเปิดกูจะเห็นประชาเป็นฐาน
มึงเห็นปะ
กูขอลองไปรีฟิกวรากกูสักแป๊บหนึ่งนะ
กูไม่เห็นกูไม่สน
มึงเห็นตัวอะไรลอยไปลอยมาปะ
โอเค
กูไม่เห็นที่ใหญ่เลย
ก็ น่าจะเป็นสุด
เปิดฟิกกู
อ๋อเห็นละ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 
เซฟ
โอ้ยเหี้ยตัวที่ใหญ่อะ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ห้า
เห็นละเห็นละเห็นละ
เย้เย
เฮ้ยมึงกล่าวมึ
้
ต้องใส่ชุดอะไร
งกล่าวไอ้เหี้ยมึงต่อยกูมึงต่อยกูว่า
เราต้องใส่ชุดอะไรอ่ะเราต้องใส่ชุดอะไรอ่ะ
อะไรนะ ไม่รู้ นักเรียนเหรอ
เราใส่ชุด
มีเรียนด้วยเหรอวันนี้
ก็ได้มั้ง
<coughs>
แป๊บนึงนะ
ยิงกันอีกปะ
อะไรนะ
มันจะมียิงกันอีกไหม เห็นยิงทุกวันอะ ตายวันละคนสองคนอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ต่อไปจะใครตายก็
จะ น่าจะต้อง
<coughs>
น่าจะชุด
เออยิงกันให้ตาย เออเหลือมาชาเป็นคนเดียวเหลือมาชาคนเดียวมาชาก็จะเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน ความคิดดี เปลี่ยนเป็นไร อืม อ๋อ จริง วันนี้ดีวันนี้สุด เฉีย
โอ้ยเฮียไม่เว้นให้ชีวิตกูเลยเพื่อน
อืม โอ้ ลั่น
ถ้าคุณเจ็บกันในการต่อสู้ครั้งนี้ผมจะเก็บเงินค่ารักษาคุณนะครับ
เจ็บแล้วแหละเจ็บแล้วแหละ น่าจะเจ็บแล้ว ยิงขนาดนั้น อืมใครมาส่งให้มาส่ง
อย่าเข้ามานะ
ไอพี่
กูมีเหี้ยบังอยู่
ไม่เป็นไรกูมีลูกกระสุนจับศอก
ลงไปเลย
กู
ฉัน
มัทฉะไอ้สัตว์
มีตัวประกัน ว่าไง
เออเกี่ยวอะไรกับฉันอ่ะ
อืมโดเรมอนเอาของวิเศษออกมา
เกษียณวิน
ฉันแค่
เดี๋ยวพี่จะ
อืม
ที่เรียนฉันเรียนที่ไหนวันเนี้ย
ขอโทษนะไอ้หนู
เออไม่รู้อะไม่มีเรียนมั้งไม่เห็นมีใครเรียนวันนี้
ไม่มันไม่เช้าอ่ะเราตื่นเช้าหรือว่าเราไม่ตื่น
คนน้อยจัง
ใช่คุณน้อยมากเลยอะ
เราตื่นหรือเราไม่ได้นอนอ่ะ
ใครบาดเจ็บนะใครบาดเจ็บนะ
กูโอเค
เพื่อนเราไม่ได้นอนอ่ะ
นี่
เราไม่ได้นอนกันอะมันยังทุ่มหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
นี่
ถ้าคนยังน้อยวันนี้เดี๋ยววันนี้
ไฟอาจารย์
ฉันจะต่อยคนเล่นแล้วนะ
<coughs> คนอย่างนี้เหรอแต่ก็
อืม
ไฟอาจารย์มา
สวยดี
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
ดีดี
เราไม่ได้นอนแน่เลย
เราไม่ได้นอนแน่เลยเรากลับไปนอนไหม
เราเล่นนะ
ถ้าคนยังไม่มากูจะแปลงร่างเป็น
แป๊บนึงนะ
นอนไม่หลับ
คนแล้วนะ
มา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 
ถ้าคนจะไม่มาคุณจะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ทันทีแล้วนะ
ตีหนึ่งอ่ะ นาฬิกาคนละส โทรศัพท์ใช้นาฬิกาคนละสัญชาติดูซิโทรศัพท์คนละสัญชาติเครื่องหนึ่งบอกทุ่มหนึ่งเครื่องหนึ่งบอกตีหนึ่ง
เอ้ยหัวขาวหัวขาวลองดูปืนฉันดูลองดูปืนฉันดูลองดูปืนฉันดู <laughs> อันนี้คือกระสุน
เชี่ยนี่มันปืนน่าเกลียด
อันนี้คือกระสุนฆ่าพ่อมึงได้เลยนะ
อื้อหือปืนน่าเกลียดไอ้กระบอกเนี้ยโคตรน่าเกลียดอะ
ไม่รู้ฉันไม่เข้าใจ
มึงเห็นอันเต้มึงเห็นอันเต้ตรงนู้นปะ
อื้อหือนัดเดียวตายอะ นัดเดียวตายทุกคนอะ
สองสามเรียบร้อย
เรียบร้อยดันเต้จบโล
ทำไมมันเป็นกู
เออจบโลแล้วนี่จบโลแล้วจบโลแล้วไปนอน
กูรู้แล้วเอากูตายแล้ว
ว่า
ไม่ต้อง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 
ฉันว่า
ไปแล้วกูไป underground แล้ว
จะ <laughs>
ไม่ได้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 
โทษโทษ โอเคโทษโทษ
คือฉันว่านะมันเมื่อกี้การยิงเมื่อกี้นะมันเหมือนเกมเกมหนึ่งเลยอะเกมขึ้นต้น
อืม
เกม
ขึ้นต้นในวาโล
เนี่ย
อ้
เป้ง
มันเป็นอะไร
ามามามา
มีเสียงระฆังมีเสียงระฆังอะเป้งเป้งอะ
มันเป็นอะไรไม่รู้อะพอเวลาคนที่อยู่ข้างหน้าแม่งมักไม่ตายนะแต่คนข้างหลังแม่งมักโดนยิงตายไม่เข้าใจ
เออมันจะเป็นอย่างนั้นใช่หลบหลังเพื่อนไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ใครตีกู
ซ้ำซ้ำซ้ำมันซ้ำมัน
ใครตีฉัน
ของใครคือความเป็นจริง
อืมฉันโดนผีหลอกฉันโดนผีหลอก
กูฮิวเต็มพี่กูฮิวเต็มกูไม่ฮิวเต็มอย่ายิงกู อย่ายิงกู
กุญแจมือเลยอ่ะ
ไม่มีกุญแจ
มีจานเรียนไหมเนี่ยกู จะไปแล้วนะ
อย่าเลยอย่าไปนะอยู่ด้วยกันก่อน
วิลเลียม
ช่วยด้วย
ถอดกุญแจมือออกดีถอดกุญแจมือออก
โอ้ยเหี้ยมันชักกระตุก
ไม่มีกุญแจมืออะ
กุญแจปลดอ่ะ
มีแต่ล็อกแล้วล็อกเลย
อ่ะเดี๋ยวฉันเอามา เอยฉันไม่มีอ่ะกุญแจมือฉันอยู่นู่นอ่ะ
กูมีอ่ะเปิดไม่ได้ไอชิบหาย
<chuckles> กุญแจมือฉันเก็บไว้แล้วอ่ะ
คุ้มตัวปะเกมในเซิร์ฟนี่มีระบบคุ้มตัวปะ
มีคนตัวต้องใช้กล่องใช้กล่องใช้กล่อง ไปซื้อดีเต้เงินเยอะไปซื้อกุญแจมาไปซื้อกุญแจมือมา
ครับกัน เพื่อน
<clears throat> ไม่ อ้าว เช็ค10 นาที
ไหนวะเพื่อน
กุญแจ อุ้ยเชียร์วิลเลียม มาจากไหนนี่ ไอ200อ่ะ อืม ไม่200เอาไปปลด ค้นตัวมันคราฟเอาอ่ะ หาอยู่ ดูสูตรอยู่
กู
อืม
ไล่ดอง
ใช้กระดาษอย่างเดียวเต้ ใช้กระดาษอย่างเดียวใช้กระดาษอย่างเดียว ห้า
กูอยากไปแก้แค้นใครบางคนว่ะ
ห้าอันห้าอัน จะมาตั้ง ทำไมลูซิดลอยได้ ฮะ ฮะ
ฉันลอยเหรอ
ปกติแล้วปกติ <coughs>
เห็นลอย
รู้สึกหน่วงหน่วง ไม่ลอยแล้วไม่ลอยแล้วปกติแล้ว โอ้ยมืด <coughs> ดอกไม้
แน่น
ดอกไม้ในสายตาฉันมันเรืองแสงได้ด้วย
มึงใช้โซล่าสินะ
พอดีคอมมันไหวแล้วอะ สมองรับภาพไหว
เอ้ยเพื่อน
รถมา
มีโต๊ะค้ำปะไม่ใช่มีโต๊ะค้ำปะ
อืม
มาชามาชามาชา
แป๊บนึงเนี่ยให้ราชรถพาไปอยู่
ไม่ใช่มีโต๊ะค้ำเพื่อนวางโต๊ะค้ำหน่อย
อ่า ราช ราชรถ
มาชา
เฮ้ย ไม่มีเลยไม่มี
แล้วเองอยาก
มีมีมี
เองอยากยืมปืนฉัน
กูมีกูมี เอามันเป็นอะไรละอ่ะว่าไง
มาชามาชา ถ้ามึงต้องการยืมปืนกูได้มึงบอกกูได้เลยเว้ยกูให้มึงยืมแน่นอน
อืมฉันอยากได้ที่แรงกว่านี้
ฮะ
นัดเดียวส่งไปเกิดใหม่
อ๋อเอาปืนนี้ใช่ไหมอยากยืมใช่ไหม
อันที่ไม่ล้มน่ะ อันที่มันไม่ล้มน่ะ
ลิน ทำไมคารินดูเหงาอะ
เออคารินเหงาอ่ะ
อืม
ดูดิคารินอ่ะ
คารินไม่มีเพื่อนหรอ
เอาคารินมาด้วยนะ
เจ็บ
ตัวไร
ไปกับเราไป
ตัวไรตัวไรว่าเป็นไรเนี่ย
เออฉันวิ่งไปวิ่งไปมีแต่ความมืดไม่มีเพื่อนเลยเพื่อนไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
อืม
อ่ายังไม่ตื่น
สงสารนะ
โอ้ป่านนี้ต้องตื่นแล้วมั้ง
คนเซเลสไปไหนหมดเซเลสไปไหนหมด
อาจจะ